พี่น้อง พี่น้องพามาอัปเดตสวนผักอีกพี่น้อง มันเป็นเชื้อราหลายหลายพี่น้องเอ้ย มันเป็นเชื้อราหลายพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแตงกวาบ้าน Bai Buriram เด้อพี่น้องใส่ละ มันเป็นเชื้อราพี่น้อง มันเป็นเชื้อรา เสียดายเด้ เสียดายเด้พี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เสียดายบ่หมู่เจ้า เสียดายเนาะ เออ เห็นบ่ นี่มันเป็นเพลี้ย พี่น้องเอ้ย มันเป็นเพลี้ยพี่น้อง แต่ว่าครึ่งหนึ่งนี่ก็กินได้อยู่เด้อพี่น้อง ตัดหม่องเพลี้ยมันออกเนาะพี่น้อง อืม ตัดหม่องเพลี้ยมันออก มันเป็นเชื้อรานะคะ เชื้อราลงแม่พี่น้อง เชื้อรานะคะ พี่น้องเบิ่ง จะจะทำอย่างไงดีเนาะ ใครรู้สูตรนี้มั่งพี่น้อง วิธีแก้ไขเชื้อรานะเพื่อน ผักเป็นเชื้อรานะคะ พี่น้อง ใส่เบิ่งบักแตงอีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ก็เชื้อรานะพี่น้อง เชื้อรา เจ้าเอ้ย เชื้อรานะคะ ว้าย เป็นเนี่ย นี่ เชื้อรานะคะ กิน กินแตง กินแตงนะคะ มันเชื้อรา มันกินแตงนะพี่น้องเอ้ย ก่อนที่เชื้อราจะกินหมดพี่น้อง เฮามาเก็บถั่วจักหน่อยพี่น้อง เย็นนี้สิตำถั่วเด้อพี่น้องเบิ่ง มันอัน จนว่าเฒ่าจนว่าเหี่ยวแล้วพี่น้อง ถั่วฝักยาวจนว่าเหี่ยวแล้วพี่น้อง นี่แหละ ตำส้มกินแซ่บพี่น้อง ถั่วฝักยาวเนี่ย แบบนี้แหละแซ่บ ไม่ ไม่ ไม่อ่อนมากนะคะเพื่อน เสียดายเนาะ พระเจ้า ทุ เป็นเชื้อรานี่ทั่วตายเลยเนี่ย โอ้ย เหี่ยวอีกแล้วเนี่ย เงือดหลายจักว่าเป็นอีหยังนะคะ ทุกคน ถั่วก็ตาย แตงก็เป็นเชื้อรานะคะ เย็นนี้นะคะ เมนูเย็นนี้เด้อพี่น้อง พี่ปายแช่ข้าวเหนียวไว้แล้วนะคะ เราจะกินข้าวเหนียวตำถั่วนะคะ เมนูเย็นนี้ของเรานะคะ พี่น้องเบิ่ง ถั่ว โอ้ย เบิ่งอันนี้เบิ่ง มันแอบอยู่พี่น้อง จนว่าแก่พี่น้อง เก็บไว้เฮ็ดแนวมันพี่น้องนี่ ป๊าด มันหลบอยู่หม่องนี่ พี่ปายบ่เห็นได้นี่ แก่น่ะ จงไว้ จงไว้พี่น้องบ่เด็ดดอก มันนั่น เด็ดไปก็กินบ่ได้ จงไว้เฮ็ดแนวมัน พี่น้องข่อยบ่เห็นได้นั่น จนมันเฒ่าถิ่มหมดแล้ว ทำยังไงเนาะจะแก้เชื้อราได้นะ หรือว่าย้อนบักอึมันนั่น มาเลื้อยทับนะ ฟักทองมันมาเลื้อยทับหรือเปล่า เลยกลายให้ผักเรากลายเป็นเชื้อราหมด มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เกิดอะไรกับความรักเรา เจ้าก็ได้ โอ้ย ข่อยละเมื่อยเด้นะคะ เบิ่ง ผัก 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 ชมสวน ชมสวนพี่น้องเนี่ย ถั่วมันก็ยังดกอยู่เด้อพี่น้อง แต่เป็นเชื้อราเฮ็ดจั่งใดเนาะ จักสิแก้ได้นะคะ ผักอีตูงามไหมพี่น้อง อีตูกำลังงาม พี่น้องเอ้ย แก๊สข่อย มันมีกลิ่นเด้ แก๊สข่อย leaking นะคะพี่น้องนี่เนาะถึงว่าแก๊สหมดเร็วนะคะเพื่อนนี่เนาะ โอ้ย ถ่ายเบิงถ่ายเบิงพี่น้องเสียดายเด้สวนผักเสียดายนะคะเพื่อนมันเป็นเชื้อรานะคะ ก็ยังดีที่ได้กินแน่นะพี่น้องนี่เนาะเออแตงนี่เก็บไปพี่น้องเอ้ยโปกเฮากับอัน อันตัดมองเป็นเชื้อราออกก็กินได้พี่น้องอืม ตัดออกเสียดายนะคะ ทุกคน มันเสียดายนะคะเพื่อนๆเนาะ เออ นี่นะคะ อันหอมแม่พี่น้อง อันนี้เป็นหอมแดงเด้อพี่น้อง มันบ่ลงหัวพี่ใบเลยถอน ถอนออกมาก่อนหนึ่งพี่น้อง เป็นหอมแดงนะ ถอนออกมาก่อนหนึ่งพี่น้อง <laughs> คักบ่มันอยากบ่ลงหัวดีนักนะคะพี่น้องก็ถอนจังซี่มันต้องถอนนะคะ